เลอค่าคู่ควรของคนรักอาหาร สุดคุ้มกับภาพสี่สีทั้งเล่ม อัดแน่นกับเมนูบายยิ่งศักดิ์ทุกแผงทุกสองเดือนกับ Food News
เรามานับหนึ่งไปให้ถึงวันที่ฝันเป็นจริงนั้นอยู่ไม่เกินกว่า นับหนึ่งถึงฝัน
สวัสดีครับ ผมสุรชัย สุรบทโสพล ปัจจุบันขายเสื้อผ้าแฟชั่นผู้หญิงอยู่ที่แพลตินัม ผมมีความฝันอยากเปิดร้านอาหารไทยที่อเมริกา วันนี้จึงมาขอคำแนะนำกับอาจารย์ยิ่งศักดิ์ เราเข้าไปพบกับอาจารย์ยิ่งศักดิ์กันเลยครับ
คุณสุรชัยเห็นบอกว่าเปิดร้านขายเสื้อผ้าสตรีเหรอ
ใช่ครับ
แล้วขายดีอยู่แล้วทำไมถึงคิดอยากจะไปเปิดร้านข้าวขาหมูที่เมืองนอกล่ะ
ก็อยากพักเปลี่ยนแนวบ้าง อยากฮะอยากไปใช้ชีวิตอยู่อเมริกา
เหรอเปลี่ยนแนว อ๋ออยากอยู่เมืองนอกเฮ้ยใครๆก็คิดแบบนี้แหละการอยู่ต่างประเทศเขาบอกว่าอากาศมันก็ดีดีสวัสดิการมันก็ดีแต่มันเหนื่อยนะคุณแน่ใจเหรอแต่อาจารย์ยิ่งศักดิ์จะบอกให้นะคุณก็ฉลาดนะฝรั่งเนี่ยชอบรับประทานมากเลยพวกข้าวขาหมูเนี่ย เพราะว่าอะไรรู้ไหมฝรั่งเขาก็มีไส้กรอกเขาก็มีขาหมูแบบเยอรมันอะไรที่มันๆแผลบๆเนี่ยเขาชอบมากเลยแล้ววันนี้อาจารย์ก็มีสูตรขาหมูให้คุณเนี่ยไม่ใช่สูตรขาหมูพะโล้นะ เป็นสูตรข้าวขาหมูแบบต้มเค็ม เรามีเคล็ดลับนะเราจะเคี่ยวน้ำตาลปี๊บจนกระทั่งมันหอมและสีจะออกเหมือนคาราเมลอันนี้เป็นเทคนิคอันล้ำเลิศในการทำขาหมูสูตรต้มเค็มสูตรนี้วันนี้เธอจะต้องเรียนรู้วิธีการเลือกขาหมูการทำความสะอาดเพราะขาหมูมันจะมีขนเล็กขนน้อยถ้าเธอไม่ทำความสะอาดออกให้หมดเวลากินเสร็จแล้วขนมันระคายปากมันหยะแหยงอ่ะและที่สำคัญที่สุดวันนี้อาจารย์ให้คุณหุงข้าว ข้าวที่ใช้กับขาหมูเนี่ยจะต้องเป็นข้าวหอมมะลิของไทย เพราะฉะนั้นสุรชัยอาจารย์จะสอนสุรชัยเนี่ยสุรชัยต้องสัญญากับอาจารย์ก่อนว่าจะใช้ข้าวไทยตลอดชีวิตถ้าไปเปิดร้านอยู่เมืองนอกสัญญาไหม
สัญญาครับ
จับมือ อย่างนี้แสดงว่าน่ารักก้มหน้าก้มตาทำ ฉันซื้อขาหมูไว้ประมาณเกือบยี่สิบขาในตู้เย็น ต้มแล้วเละก็เททิ้งไปต้มแล้วเหนียวก็ต้องศึกษาว่าต้มนานเท่าไหร่พร้อมหรือยังที่จะฝึกหนัก
พร้อมครับ
พร้อมนะอ่ะโอเค
ก่อนจะลงมือทำความฝันให้สำเร็จและเป็นจริงได้นั้น ความมุ่งมั่นเพียรพยายาม ที่จะเรียนรู้และลงมือทำในสิ่งที่ฝันไว้อย่างตั้งใจ คงเป็นจริงได้ไม่ยากค่ะ เช่นเดียวกับคุณชายที่มีความฝันอยากจะนำข้าวขาหมูต้มเค็มไปขายไกลถึงต่างประเทศ คุณชายจะสามารถทำเมนูข้าวขาหมูต้มเค็มให้ออกมาอร่อยและรสชาติถูกใจชาวต่างชาติได้หรือไม่เราคงต้องตามคุณชายไปเรียนรู้และฝึกทำข้าวขาหมูต้มเค็มกันค่ะ เริ่มขั้นตอนแรกคุณชายจะต้องเรียนรู้สูตรและเคล็ดลับขั้นตอนของการทำเมนูข้าวขาหมูต้มเค็มก่อนค่ะ เมื่อได้เคล็ดลับและวิธีการทำแล้ว ก็ได้เวลาที่คุณชายจะแสดงฝีมือทำข้าวขาหมูต้มเค็มแล้วล่ะค่ะ เริ่มขั้นตอนแรกคุณชายจะต้องนำขาหมูไปย่างก่อนค่ะ ซึ่งขั้นตอนนี้คุณชายต้องระมัดระวังความร้อนจากเตาเป็นพิเศษนะคะ เมื่อย่างขาหมูเสร็จเรียบร้อยแล้ว นำขาหมูไปล้างทำความสะอาดและขูดขนออกให้หมดค่ะ จากนั้นทำการหั่นคะน้าออกเป็นสองท่อนเท่าๆกัน ตั้งน้ำให้เดือด นำไข่ไก่ลงต้ม ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยค่ะ เพื่อให้เปลือกไข่หลุดออกได้ง่ายเวลาปอก เมื่อเครื่องปรุงและวัตถุดิบต่างๆพร้อมแล้ว ก็ได้เวลาที่คุณชายจะลงมือทำข้าวขาหมูต้มเค็มค่ะ ขั้นตอนแรกใส่เม็ดพริกไทยดำคั่ว ลงในถุงผ้าขาวมัดให้เรียบร้อยค่ะ จากนั้นผัดน้ำตาลปี๊บกับน้ำมันผสมจนมีกลิ่นหอมค่ะ ขั้นตอนต่อไปใส่น้ำลงไปในหม้อ
ล้มแล้วลุกขึ้น
นำถุงผ้าขาวใส่ลงไปค่ะ
ยืนสู้กันใหม่ฉันยังคงอยู่
จากนั้นใส่รากผักชีกระเทียม
ก้าวต่อไป ยากเย็นไม่กลัวตราบที่หัวใจยังไหวจะไป
กระเทียมดองไปในหม้อ ปรุงรสด้วยซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้น
จะไป จะไป
และซอสปรุงรส
เรา มานับหนึ่งไปให้ถึงวันที่ฝัน
ใส่ขาหมูลงไปต้ม จนกระทั่งขาหมูสุกนุ่มนะคะ
เป็นจริงนั้น อยู่ไม่เกิ
จากนั้นทำการลวกผักคะน้า
น
ใส่เกลือและน้ำมันผสมลงไป เพื่อให้ผักกรอบและเงาค่ะ คนให้เข้ากัน ใส่ผักคะน้าลงลวกจนสุก ตักขึ้นใส่น้ำเย็นพักไว้ ขั้นตอนต่อไป นำขาหมูมาสับเอาส่วนเนื้อและหนังค่ะ วางยอดคะน้าและขาหมูที่สับเตรียมไว้ลงบนจานข้าวหอมมะลิหุงสุก ตักน้ำขาหมูราดลงไป วางผักชีและไข่ต้ม รับประทานคู่กับน้ำจิ้ม เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกับเมนูข้าวขาหมูต้มเค็ม เรื่องของรสชาติความอร่อยจะอร่อยขนาดไหนนั้น คงต้องให้อาจารย์ยิ่งศักดิ์ช่วยการันตีแล้วล่ะค่ะ
เสร็จแล้ว อืม ขาหมู ดูก็นุ่ม กลิ่นหอมอีก
สุรชัยทำอะไรพึมพำพึมพำอะไรนุ่มๆ
ขาหมูครับ
ตายคุณพระคุณเจ้านี่ฝีมือเธอเหรอ
อาจารย์ต้องลองดู
นี่ช้อนยังเปียกอยู่นี่เธอกินแล้วหรือเปล่าหรือยังไง
อาจารย์มาเร็ว
มาเร็วถ้าช้าเธอก็จะกินเลยใช่ไหมไม่ได้จ้าเดี๋ยวฉันต้องชิมก่อนแหม สุรชัยวางช้อนสิเดี๋ยวเธอแย่งฉันกิน <laughs> ตายตายนี่ถ้าให้คะแนนนะ สิบคะแนนเต็มสิบเนี่ย Presentation หน้าตาฉันให้เธอสิบเต็ม
ขอบคุณครับ
นะแต่ว่ารสชาติจะเป็นยังไงยังไม่รู้ ขอชิมน้ำส้มก่อน อืมเผ็ดนะ โอเค ตายทำไมเธอรู้ว่าฉันเป็นคนชอบทานหนังหมู ดูจากหุ่นใช่ไหม ฉันไม่ว่าเธอหรอกเธอจะว่าฉันอ้วน รู้ไหมว่าจะทดสอบว่าร้านนี้ทำข้าวขาหมูอร่อยหรือไม่อร่อย จะต้องชิมที่หนังก่อน เพราะถ้าหากหนังเนี่ย นุ่มและยังเด้งดึงแสดงว่ามือเซียนแต่ถ้านุ่มและเละรับประทานเสร็จแล้วเลี่ยนชวนคลื่นไส้ร้านนั้นทำไม่เป็น ต้องขอชิม อือหือ โอเคเลยอะ อะไรชื่อจ๊ะ
ตื่นเต้นว่า อาจารย์กินแล้วจะอร่อยไหม
อร่อย มองดูว่าฉันจะกินหมดไหมใช่ไหมล่ะอ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันเหลือให้เธอดูซิว่าผักเธอเนี่ยต้มได้ที่หรือเปล่า อืม โอเคผักคะน้าใช้ได้ เพราะบางคนอะต้มผักคะน้ายังเหม็นเขียวอยู่เลยหรือเปล่า ใช้ได้เลยแหละ อืมเก่งนะเนี่ยหมดขาหมูไปกี่สิบขาเนี่ยจะไปเช็คในตู้สิ
ขาเดียว
อืมไม่เคยกินของใครเยอะขนาดนี้เลย รับประทานของสุรชัยมากที่สุดเลยอือหือ
อืม
คุณสุรชัยคืออย่างนี้นะ อาจารย์สอนไปเรียบร้อยแล้วเรื่องขาหมูต้มเค็ม อาจารย์มั่นใจว่าสูตรที่เรามีอยู่ กับประสบการณ์ที่สุรชัยทำเนี่ยออกไปขายข้าวขาหมูประเทศไหนประเทศไทยหรือแม้จะอยู่ในเมืองไทย สุรชัยก็ต้องประสบความสำเร็จ
อืม
ไปเป็นผู้ช่วยในร้านข้าวขาหมู อาจารย์มีเพื่อนคนหนึ่งเปิดร้านข้าวขาหมูพอใช้ได้ รสชาติอร่อย ร้านนี้เขาก็ใกล้เคียงสูตรนี้เลยฉันเคยไปชิมของเขาแล้วเขาก็เพิ่งเปิดร้านสองคนผัวเมียเพิ่งเริ่มต้น แล้วร้านเขาก็ไม่ใช่ใหญ่โตมากอยู่ในศูนย์อาหารแบบ ธรรมดา เกรดกลางๆจานหนึ่งไม่กี่บาทสามสิบสี่สิบไปฝึกกับเขาไหม
ดีครับ
เดี๋ยวฉันโทรศัพท์ไป อย่าขี้เกียจแต่ก็ไม่ใช่ไปกินแต่ของเขานะทำงานนะ
ครับ
แน่ใจนะ
แน่ใจครับ
อ่ะไป
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับปวชและหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจากทีฟ่าเปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ ศูนย์ สอง หก แปด สอง เจ็ด หก สี่ สี่ สาขาเชียงใหม่ ศูนย์ ห้า สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด แปด เก้า และ ดับเบิลยู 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 ดอท ยิ่งศักดิ์ฟู้ด ดอท คอม